สวัสดีครับ วันนี้จะมาโปรโมทกลุ่ม MinecraftPE ไทยแลนด์ นะครับ เป็นกลุ่มบน Facebook นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นกลุ่มของผมเองครับ ผมก็เพิ่งสร้างนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเข้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ เข้ามากันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดรับให้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มแบ่งปันข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับ MinecraftPE นะครับ ผมก็เพิ่งสร้างขึ้นนะครับ ก็คนก็ยังไม่ค่อยเข้ากันเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็มีอยู่ไม่กี่คนนะฮะ ก็ให้คุณค้นหาไปว่า MinecraftPE แล้วก็เว้นวรรค Thailand ภาษาไทยนะครับ ก็จะเจอเลยนะครับ มีกลุ่มเดียวครับ ก็กดเข้ามานะครับ ก็ จะเป็น หน้าตากลุ่มของผมนะครับ ก็เดี๋ยวใครที่จะเข้าก็เดี๋ยวผมก็จะไปกดรับให้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพประจำกลุ่มนะครับ ก็ผมก็ทำเองนะครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็พอดูได้นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะพูดคุยติดต่อกับผมนะครับ ก็ติดต่อกับผมได้ในเฟซส่วนตัวนะครับ อันนี้นะครับ เป็นเฟซส่วนตัวของผมนะครับ K i z o r i เว้นวรรค วาย ที นะครับ ก็แอดมากันได้นะครับ ผมก็รับทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ